ไปลำใสโคตรงอหู้ข้อยเหี่ยมกลัวควายแห่งกันกันใดกันละสิเบาเรื่องลำแค่นละก็ดีซ้ำพร้อมพำน้ำกันหรือสิ่งเสียงมันแค่กะเล่นเขาคืนลอยฟังเบิ่งเสียงแค้นคอยเป่าเสียงสีว้อยว้อยแค้นละก็ตะไปแล่นแตมแล่นแตนแค้นก็ต่อลูกก้อยผู้ต่อยลูกสุไปโลกโอ้กอมกันหมอแค่นั่นหมอแค่นั่นเป็นผู้นำกับไปลำเมืองสวรรค์ไปสิมเป็นมอนแค้นจังสิงคือหมอนนิ่มผู้สาวตีหกตึกข้าหนึ่งถึงให้ยาวแค้นในเจ้าสุสนยนดันบันโล โอ้ยหางเครื่องหลายๆสู่ว่าได้เลย สู่ผู้บนเสือแดงว่าได้ เอาอันนี้ลำบาดมอนไตดงกับบาดดื้อสามหนองแค้นละจะไปนำกระบันนอนตอนจำเนลานลำก่อนใหญ่เสียงแค้นแล่นแต่แนวพระปั่นว่าเบาว่าเบาแค้นเขาวันเดียวกับบาจะเกี่ยวบาดที่เกี่ยวก่อนปะยามีสาวบาสิเกี่ยวแค้นปะยามีสาวบัดลำเสียงเย้าเย้ายังคอยสาวน้ำก้นบัดลำกวยแขนโยนจับเสียงสีโยนโยนโยนไปบัดนางทางเดินนานนานอันนาเป็นสีเหลืองลางคือสร้างยางเดินขึ้นแล้วแล้วขึ้นสละนอค่ะลำกันมีทั้งแค้นปวดแล้วตัวคุณป้าบัดอินโทหมอแค้นสังมันดีไปนับไปฮัดมาใส่พื้นบ่ได้คืนถึงถึงตัวเลยจนเสือเป่าน้ำยำบัดนี้ล่องอีกกันละน้อยขานับลายปิงสาโคไปแข้งเข่าทางปุ่นท้องลำลองตื่นสารโคไปจากน้อยพ่อหนูน้อยเหมือนหอยสีทองพ่อหนูน้อยเหมือนหอยสีทองฉันและมองถูกต้องใส่ใจแสนนานไหลเมื่อหัวใจละเมอฉันหลงรักเธอเมื่อละเมอแลมองมามาอ้ายมามาอ้ายเลี้ยวไว้รีบด่วนสมควรตอนนี้สิลงไว้บ่เดิน อ้าวมาลำภาคภูมิบัด
พอฟังแม่บ่แม่ หมอลำชุดมินิ ชุดกระเป๋า กระเป๋าติดกระเป๋าหลวงพ่อเจ้าคุณไปสู่หม่องสู่หนสู่แห่ง <laughs> เอ้หมอลำชุดกระเป๋า พร้อมที่จะเดินทางพร้อมที่จะปรับพร้อมที่จะไปพร้อมที่จะเดินพร้อมที่จะพาพี่น้องมวลมวลพอดีพองามเออสมพอมวลเนาะพี่น้องเนาะเอา <coughs> มื้อนี้พี่น้องบ้านหนองเทิงเข้าสร้างน้ำทำบุญรวมกันรวมจิตรวมใจกันสู่ผู้สู่คนหมอลำชินกรพร้อมด้วยคณะกรรมตุมมาโฮมเด้อสาธุการบุญน้ำมือนี้น้ำหลวงพ่อพระอาจารย์เจ้าอาวาสน้ำพระอาจารย์โจเพื่อนกันพร้อมด้วย สู่ผู้สู่คนที่มารวมกันรวมงานมือนี้ที่มารวมกองกุศลเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณอ้ายเอื้อยอ้ายน้องนุ่งฝูงหลานก็ดีผลภาลาสินท่านซอยสู่น้ำอยู่ คุณแม่เอ๋ยอย่ามีศัตรูลายมาทำลายตัวท่านเทวดาด้านดาวให้มาเยี่ยมลำมองธรณีในห้องพื้นแผ่นปัตตภีให้มาเป็นสักขีที่ทอท่านวันนี้สุขขังนั้นให้มีสุขตลอดทั่วถึงครอบครัวลูกเต้าเจริญขึ้น ผู้ สู่คนเจริญขึ้นละผู้สู่คนผู้สู่คนเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อ โอ้ยนอ โอ้ยนอ เพิ่นหากว่าคนเฮานี้การสิทำบุญอย่าคอยแต่ปีเดือนเดือนสิหมุนวนเวียนเปลี่ยนแปลงเล่งเศร้าผู้ลังคนคอยแต่ให้โตเท่าชนะการยังแก่จังศิละเบียกวานแม่เขาวัดว่าสังบ่เล่งไปนาอานิจังตั้งบ่เทียงผู้ลังคนวัดว่ากะบ่เตืองผะเหลืองนั่นกะบ่เข็นพุทธองค์เพิ่นจังเห็นแล้วเมียนเป็นห่วงชาวประชาขาเสดอตัณหาไฟกรรมกุมกลัวอย่าลืมตัวว่าตัวโกมีแต่โซ่ตัวเล่นเว้นกรรมสีน้ำหอดยากอดไหลแต่แบ่งแพงให้ว่าแต่ล้านเฮาควรท่านเอาไว้สะพายในพระองค์ว่าเมาแต่เก็บบักว่ามันสิสาคำทางจักหน่อยนี้ตาของเฮากะสิฟังสิถั่วขวนวงบ่เห็นปองยาสิพ้องแต่เมื่อนั้นเมื่อนี้วันสองบ่เห็น พี่น้องบ้านน้องเทิงของเฮาเปรียบเทียบแล้วคือกันกับนางสุชาดาในครอบครัวเฒ่ามักขมาโลกมีเมียนำกันอยู่สี่คนมีสุชาดาสุธรรมาสุนันทาสุจิตตาเมียนบ่เมียอันนี้วันดีขึ้นดีเฒ่ามักขมาโลกได้พาลูกพาเมียไปสร้างน้ำบ่อไปก่อศาลาสร้างวัดว่าอารามมาต่อไปสืบทอดต่อยอดพระพุทธศาสนาเมียน้อยทั้งสามก็เลยไปเห็ดน้ำผัวส่วนว่าเมียผู้ใหญ่คือนางสุชาดาผู้นี้อยู่แต่ห้องท่าแต่แปลงแต่งแต่ตัวคณะว่าคิดว่าผัวตายแล้วบุญสิได้หอดนางว่าสันว่าพอตาตายไปแล้วเป็นจังไหนบัดเนี่ยผลบุญผลท่านของนางบ่มีก็เลยได้ไปเกิดเป็นนางโยกกะย่างขาวยองย่ำอยู่ตามน้ำนอนว่าผลท่านบ่มีฉะนั้นแล้วเฮามาเมื่อนี้ก็สิบ่เหมือนนางสุชาดาเนาะแม่เนาะเออองค์ท้าวมหามันนพกับเมียน้อยก็เลยไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอยู่เทิงฟ้าฉะนั้นแล้วมื้อนี้พี่น้องที่มารวมกองกุศลมื้อนี้เพิ่นจังว่าท่านท่านนี้มีคุณอันประเสริฐในหนังสือพระมาลัย เพิ่นกล่าวไว้มีแท้ว่าเที่ยงจริง ปล่อยมาเวลาคือสวยตุยแต่ทางหลังมาเอาเงิน ตาดีตัว หมอลำคณะนี้นิสัยดีตัวมันญาติเสียจังว่ากันเห็นเงินน่ะเรียนใส่โลด แล้วชายสุกตะได้ท่านในแก่ฝูงสัตว์เอาปั้นข้าวเหนียวท่านไปก็หากมีบุญล้นข้าวมาลงไปไหว้พระจุลามณีพระธาตุใหญ่ไปสวรรค์สันฟ้าเข้านั้นได้พบเห็น องค์พระมาลัยนั้นสนทนาถามต่อจากเทพบุตรเทพธิดาแวดล้อมมาพร้อมพำกันเทวดาทุกสั้นถามต่อมาลัยแสนว่าเขาเป็นคนผู้ไปโยโลกากวงจังได้ท่านปั้นเขาให้ฝูงกาที่เอิดอยากสาธุบ่ท่านบอกบ่ท่านได้คักติแม่ เพียงแก่บุญแค่นี้ยังได้อยู่เสวยผลบุญให้กายมาเป็นเทพดังที่เห็นทุกมือนี้มาไล่เทพเจ้าอยู่สวรรค์ลงมาหอดทุกสั้นมนุษย์โลกเมืองคนพระก็นำคำสอนบอกตามเห็นสีเพิ่นว่าผลท่านนี้ดีเหลือล้นเลื่อนเพราะฉะนั้นการทำท่านมือนี้ให้มีใจซื่นซื่นเบิกบานใดกาวานเฮ ธรรมดาการท่านนี้จิตใจตั้งต่อตั้งนะโมสามจบสมาทานศีลเรียบร้อยแล้วย่อขึ้น ยืนถวายได้บุญล้นผู้สู่คนเด้อเมียเด้อ โอ้ยนอ โอ้ยนอ เพราะฉะนั้นแล้วท่านแปลว่าการให้ท่านในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่าท่านคือกันท่านในพระสงฆ์องค์เจ้าท่านในวัดให้ว่าเรียกว่าท่านคือกันแปลว่าการให้เพราะฉะนั้นแล้วเอามาให้หมอลำก็เป็นการท่านคือกันอานิสงส์ทรงอยู่สู้คำให้สู้ขู่สู้คนพ่อแม่พี่น้องเจริญเจริญเด้อแม่เด้อเอายาวอย่างนี้แม่ฟอนมวนมวนมาเลยละ มีสลึงพึ่งบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดเงินทองของประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าได้หลงหุ่งอบายตายลูกเดียวว่าสั้น เอาให้เจ้าของเงินเจ้าของคำผู้ละเศร้า เออผู้ละสองเศร้าสามเศร้าผู้แล้วแต่ให้อายุวันนะสุขะพละขอให้เจริญเจริญให้มากผู้ละเศร้าก็ขึ้นไปเป็นเศร้าล้านพันล้านเด้อแม่เด้อ ยัดใส่ถุงรถ ไปหาแม่ไปหาแม่เล่ายังว่าได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาลามา ขอเวลานอกจากข้าวยะสตัมมานั่นเนอะ เออ ก็ยังมากันพอเงินลืมหอดเป่าแค้นลืมหอดตีกลองลืมหอดล่ำผลเด้อเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ ครับเอาบ่ศรัทธาบ่เสียศรัทธาคุณแม่เนาะ มาลามาหมอแค้นมาเอา เหลือไว้หมอแค้นข่อยว่าละแม่เออ เออมันว่าอยากได้ซุ่มนี่เห็นเด้ให้เท่าไรเอาเท่านั้นเด้ อ้าวขอบคุณครับคุณแม่ครับอายุวันนาสุขภาลังเด้อเออโรคเจ็บกะยะใดความไข่กะยาสุมีให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งขอให้เจริญเจริญงอกงามในพระวรพระพุทธศาสนา พระอาจารย์เจ้าอาวาสก็จะเป็นคนดีหลายยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่ส่งเสริมวัฒนธรรมครับศาสนาส่งเสริมวัฒนธรรมนี่แหละเพื่อนว่าขอบคุณครับ เงินทองนี้เป็นของหายากได้แล้วรีบฝากหรือบริจาคทำบุญ เก็บเอาไว้เพื่อไม่ให้มันสูญเอาไว้เป็นทุนหายากจริงหนอเงิน มีเงินอย่าใช้เกินเดียวจนยากเงินหมดจะลำบากมีแต่คนเข้าเมิน เงินมีมากมีแต่คนสรรเสริญอำนาจของเงินมันยิ่งกว่าสิ่งใด เงินทองใครๆก็อยากได้ทำเป็นแหวนกำไลหรือสร้อยห้อยคอ เหลื่อมบูมากมันช่างงามจริงหนอทั้งหูทั้งคอมีแต่ทองของดีเงินทองนี้ มีหลายแต่ผู้มันท่านผู้ใดขี้ข้านเงินนั่นก็บ่มี ทุกมือนี้อาศัยแต่เงินตา มันใกล้อันนี้พอด ข้าราชการชาวนาก็ดังเดียวกันนั้น รางวัลที่ท่านได้มอบให้ก็เพราะสินน้ำใจจากท่านผู้เมตตา ขอให้ท่านได้สมปรารถนาด้วยอำนาจเงินตราขอให้ท่านจงเจริญ จงเจริญจงเจริญจงเจริญเงินทองนี้ให้มีหลายกว่าเก่ายามมื้อแลงมื้อเช้าให้ไหลเข้าคู่สุทางชินกรนั้นในลำกาวเข็มพรให้ทาวรสุขีโชคดีสุขคนเด้อ ซื้อรางวัลที่หนึ่งก็หยิบตัวมันสิออกแน่ล่ะ กันว่าหูจักกะถามผู้ขายนะเพิ่นมีประสบการณ์มาหลายกว่าเฮา เตยเลย
อวยพรให้ท่านสุขสันต์อวยพรให้ท่านสุขสันต์ในวันสำคัญสมปรารถนาหายจากโรคภัยโรคาหายจากโรคภัยโรคาสุขสมอุราอย่ามองให้ทุกทุกคนอยู่ดีกินดีให้ทุกทุกคนอยู่ดีกินดี อวยพรให้ท่านสุขีอวยพรให้ท่านสุขีที่มาวันนี้สุขีทุกคนหายทุกข์หายโศกหายจนหายทุกข์หายโศกหายจนเราปรา